นะคะ เจอบ้านบนเขาด้วยนะคะทุกคน สวยมาก ว้าว สวยจัง ตรงนี้วิวสวยมากนะทุกคน เข้าอุโมงค์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้มืดเลยค่ะ ออกแล้วนะคะ งามคักๆนะคะ บ้านปินนะคะทุกคน
โอ้ ตั้งประวัตินะเรื่อยๆข้างหน้าเนี่ย
ค่ะที่ชานชาลาแห่งนี้ก็ จะมีบ้านรูปทรงแบบยุโรปนะคะทุกคนสวยทีเดียวค่ะ
สำหรับผู้โดยสารที่จะโดยสารเดินทางกับขบวนรถที่นำไปขอและทำพระท่านในสถานที่นั่งขณะนี้ขบวนรถไม่เกินที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถที่ออกจากสถานีรถไฟบ้านเป็นจะรับไปอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีเด่นชัยเป็น
ค่ะผู้โดยสารก็กำลังลงแล้วก็ มีขาขึ้นด้วยนะคะ
ระวังมือ
จ้ะ ค่ะจากสถานีบ้านปินนะคะ รถไฟก็กำลังออกนะคะทุกคน นี่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สวยมากค่ะ จะถึงที่หมายก็อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงมาคอยติดตามชมกันค่ะ นี่คือแม่น้ำนะคะทุกคน น้ำจะเป็นสีแดงอยู่นะคะ ฝนน่าจะเพิ่งตก เริ่มจะครึ้มๆแล้วนะคะดูเหมือนฝนจะตก ถ้าตกก็ดีค่ะ อากาศร้อนมาก ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ยอดดอยก็ใกล้จะถึง ชานชาลาที่เด่นชัยแล้วนะคะ แต่ยอดดอยก็จะ เตรียมตัวลงก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงทริปนั่งรถไฟนี้ยอดดอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ยอดดอยจะพาเที่ยวที่ไหนบ้างไงก็มาคอยติดตามชมกันอีกทีนะคะ ค่ะ ค่อยเจอกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ เตรียมจอดแล้วค่ะ
สากลให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถจากเทียบชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 102 รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
อนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนกลับบ้านทุกท่านด้วยค่ะ
นี่นะคะถึงแล้วนะคะทุกคน
จุดตรวจวัดอุณหภูมิตั้งอยู่ทางด้านหน้าห้องโถงจำหน่ายตั๋วนะคะ
เด่นชัยนะคะ
ท่านสามารถใช้ขออนุญาตบันทึกภาพในการคัดกรองผู้โดยสารทุกท่านนะคะสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน กรุณาสแกน QR code แพร่ชนะให้ด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด
นะคะทุกคน
-19
ตอนนี้ยอดดอยก็ถึงสถานีรถไฟเด่นชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะทุกคน เดี๋ยวยอดดอยจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ตามมานะคะ ว่าจะไปไหนบ้างนะคะ คอยติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากยอดดอยลงจากรถไฟนะคะ ยอดดอยก็ จะต่อรถโดยสารนะทุกคน กำลังมาต่อราคาอยู่ค่ะ ค่ะก็ได้แล้วนะคะ ขอโทษค่ะ ค่าโดยสารก็จะอยู่ที่คนละ50 บาทนะคะทุกคน ยอดดอยก็จะไปหาที่พักก่อนค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วมาคอยติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้ยอดดอยก็ถึงในตัวเมืองแพร่แล้วนะคะ ลงจากรถสองแถว กำลังจะมองหารถเช่าค่ะ เป็นมอไซค์ เดี๋ยวคอยดูก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าร้านเปิดกันหรือเปล่า ร้านไหนร้านไหนเขาก็ปิดนะคะ ดอยก็เลย กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไงดี เห็นคุณลุงคนขับรถนะคะ บอกว่าวันอาทิตย์ร้านไหนก็ปิดกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องเสี่ยงเอาค่ะทุกคน แต่ยังไงคอยติดตามดูนะคะว่า ยอดดอยจะ มีพาหนะอะไรนะคะในการเดินทางนะคะ ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวคอยติดตามดูกันค่ะ ยอดดอยก็มานั่งรอใต้ร่มไม้นี้ก่อนนะคะ ก็มีสปอนเซอร์ยอดดอยนะคะ ไปหา รถเช่าค่ะ ไปนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ไงก็ลุ้นดูว่าวันนี้จะได้รถไหม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนี้ก็หารถยากอยู่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะยอดดอยก็มานั่งอยู่ ใต้ต้นยอนะทุกคน ร้อนเหมือนกันค่ะ อากาศร้อนมากกลางวัน ตอนนี้ก็ 11:30 พอดีนะคะ เริ่มหิวด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะคะ ค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะ เมื่อกี้มีพี่เขาโทรมาบอกว่า เช่ารถได้แล้วค่ะ ให้ยอดดอยนั่งรออยู่นี่10 นาทีนะคะ แต่ยังไงคอยติดตามกันนะคะ ว่ายอดดอยจะไปไหนบ้างนะคะ จะได้เที่ยวที่ไหนบ้าง